เปิดแอนแตนแตนแตน มาแล้วครับโอ้พร้อมแล้ว เอาอาจารย์โอ้ของแท้บาทเธอนี่ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางไปหาอาจารย์แซมนะครับไปเพื่อจะ งวดนี้นะครับอาจารย์แซมจะปล่อย เลขอะไรในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์แซมกัน ไปกันเลย ยกขึ้นครับผมยกขึ้นครับ
เสียง ภาพชัดบ่พี่น้องเสียงดีบ่ เด่นแน่นอนครับพี่น้อง เลยก็มาตามเลขเด็ดอาจารย์แซมโค้งสุดท้าย
ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ FC มาแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วเด้อ
ไปบ่อยากจับเลยจับแล้วมันหวั่นไหวเนาะ หวั่นไหว
จับแล้วมันสั่น
สัญญาณหายจับไม่ได้สัญญาณหายเลย
ครับชมจากที่ไหนบอกกันด้วยเด้อ รวยทุกคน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 ครับ
ของบริษัทมาจากพนมสารคามค่ะ แม่ค่ะหนึ่งอาทิตย์จะมาส่งเท่านึงค่ะ
ตอนนี้นะครับอาจารย์กำลังคุยกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้จะเป็นกาแฟ
กาแฟ จะเสีย จะซื้อลองกินดู รวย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 
ขากลับไปมีคนส่งไปหาสามี ว่า ถ้าเจออาจารย์แซม ไหนที่เบอร์โทรศัพท์ ไม่หลังเลข
เอาอาจารย์ เขียนใส่มือแล้วเดี๋ยวดูมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ลุ้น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 ครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น
ดีจาก
ลุ้นลุ้นเดี๋ยวขอซูมตัวนี้นะ
อนุเคราะห์
เอ๊ะมันทำไมอยู่80นานแท้เอ้ย
นะครับ
ก็ บ่าวอีสานที่แก่นก็จะไม่มีนะครับ
เอ้ามันขึ้นมาแล้วนี่
แค่จะพังแล้วนะครับ
แซมซุงเนาะเลขอะไรครับ อ๋อตอนนี้ ยังไม่ได้ปล่อยตัวเลขเนาะ ก็ บ่หายดอกจบ
อาจารย์เขียนใส่มือแล้วครับ FC เดี๋ยวรอสักครู่เด้อ รอสักครู่จ้า โอ้คนนี้บังเว้ยคนนี้บังเว้ย ผมสีทองบังอ่ะบัง
เบาที่
อาจารย์เขียนแล้วผมสีทองบังนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปขอลุ้นก่อน
บ่าวอีสานทิศแก่นนะครับถ้ามันไม่ชัดยังไงก็
ผม
เลขที่
สาธุสาธุสาธุ
ไอ้ บ่าวอีสาน คิดถึง ไม่ได้อ่าน
ขอบคุณครับ
รอดูว่าอาจารย์จะให้
กับยายดูนะครับ FC ดูด้วยเด้อนะ เป็นยังน้อนี่เนาะ
หลายช่องเด้อพี่น้องคนอยู่นำกันแต่บางเที่ยก็เว้าหยอกเว้าหัวกันเนี่ย
ครับผมถือว่าบรรยากาศ
อย่าแต่ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดหัวเด้อใต้อีหลี
เอาอีหลีเด้ตั้งใจด้วยนี่
ครับตั้งใจรอตัวเลขให้กับพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับอาจารย์
ไปเอก
ป้อมเรียกอาจารย์ป้อมเข้าไป
อาจารย์ป้อมเข้าไปแล้วครับ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ อาจารย์เขียนตัวไหนมา
โอ้ยลุ้นนาทีระทึกใจนาทีระทึกใจ
นะครับ
เป็นเลขอะไรก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ ตอนนี้ยังลุ้นอยู่นะครับผม พิมพ์คำว่ารอไว้คำว่ารอไว้เด้อ
ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเนาะ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยต้องรอกันอยู่ข้างนอกหมดเลย
รอครับผม ทุกคนต้องรอนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปเลยแล้วกัน
นั่งสมาธิได้สดๆร้อนๆเมื่อคืนเนี่ย บอกว่ากระซิบผมนิดหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย กระซิบผมบอกว่างวดนี้มั่นใจมาก มั่นใจกว่า 59 งวดนี้มีความมั่นใจกว่า 59 แสดงว่าจาก 100% นี่จะเป็น 1,000% นะครับ มั่นใจ ครับผม
อะไรครับโอ๊ะนะครับ
เคาะด้านในแล้ว
น่าจะเสร็จ
นะนาทีระทึกใจครับ นาทีระทึกใจ พร้อมแล้วครับ พร้อมครับผมพร้อมครับ ทุกคนพร้อมนะครับผม พร้อมแล้วครับผม
เปิดประตูสวรรค์
เปิดแอนแตนแตนแตน มาแล้วครับ โอ้พร้อมแล้ว
เคาะกระดาษ
เอาอาจารย์โอ้ ของแท้บาทเท่นี่
405 46
405 46 47
405 46แล้วก็
เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นครับผม เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นครับ
46 แล้วก็ 47 นะครับ
ไปเด้อ
ค่อยๆหันอาจารย์ อ๋อ ค่อยๆหันอาจารย์ 405 405 46 47 405 46 47 โอเค พิมพ์ด้วยครับ เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้น ใครพิมพ์ขอให้รวย ขอให้รวยเด้อ เห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้น ใครพิมพ์ขอให้รวย ขอให้รวย และพิมพ์สาธุสาธุนะครับ งวดนี้อาจารย์ สาธุ เบอร์ เอ้า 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 หนึ่ง สอง เปิดพิจารณาครับผม เอาเปิดพิจารณา เอาเปิดใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ เม็ดเดียว เม็ดเดียว ช้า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  แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเลยทีนี้ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ FC ให้อาจารย์ออกมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ให้อาจารย์ออกมาคุยก่อนนะครับผม อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์แซมออกมาคุย แล้วก็ให้มาสรุปนะครับ สาธุ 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 อ่ะ
05 46 47
ครับ รวย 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 รวย
ตุลาคม 2567 นะครับ
เดี๋ยวรออาจารย์มาพูดความฝันให้ฟัง มานะครับ จะมาเล่าความฝันให้ฟัง แล้วก็มานั่งนิมิตได้ตัวอะไรนะครับ นะ
เดี๋ยวเราจะฟังชัดๆ จาก
ฟังชัดๆ จากปากอาจารย์ว่านั่งนิมิตได้ตัวไหน เออ นะครับ อ่ะ โอเค
เดี๋ยวอีกรอบครับ
อีกรอบมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอเค
นะครับ
โอเคครับผม 40
โอ้ ในมือก็มีด้วย
4 4 6 4 6 ล่าง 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 46 ล่าง อีกทีหนึ่ง เอาดูดีๆ ดูดีๆ ดูดีๆ 4
สวัสดีครับ 0 โอ้ อะไรนะ
46
46 อยู่ในมืออีก
อยู่ในฝ่ามือ
4
7 4
6 ล่าง ม
ย้ำแล้วครับ
47ไปไหน47ไปไหน
สี่
4647 ล่าง
กุมารงอนครับตอนนี้กุมารงอน
ไม่ได้ยินนะครับ
ป้อม สี่
นี่ตัวนึง
เจ็ด 47
สองตัวมีสองหางนะ อ๋อ
หก สี่
อ๋อ
เจ็ด บน
ครบเลยตอนนี้
ครบ ครบแล้ว
47ด้วย
สามตัวสองหางสองตัวสองหางนะครับบนล่างแยกให้ดูชัดเจนนะครับ
อืม
ไปกลับด้วย
เออ
นะครับ ขึ้นบนลงล่างด้วย
ล่าง
โอเคนะครับ
อะไรนะอาจารย์ฟังไม่ชัด ฟังไม่ชัดเมื่อกี้
ว่าไงนะ
อาจารย์มีอาจารย์คนเดียวที่จะฆ่าอาจารย์ได้
ว่า
คืออาจารย์ป้อม
โอ้ โอ้อาจารย์ป้อมหัวเราะเลย
อ่ะก็
ครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีเนาะเวลาดีที่วันนี้ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน เสียงได้ยินชัดเจนไหม
ชัดเจนครับอาจารย์
ก็วันนี้เป็นวันที่ 14วันที่ 14 เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสงามที่อาจารย์ได้มาพบปะกับลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์
ครับ
ก็อาจารย์ก็ได้ฝันดีมาก ฝันดีตั้งแต่ก่อนที่จะมาปล่อยหวย แล้วก็ฝันว่ามีคนได้นำทองมามอบให้อาจารย์เป็นพระเลี่ยมทอง เขาบอกว่าอาจารย์อยากได้เท่าไหร่เอาไปเขาว่าอย่างนี้เขาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ได้หยิบเอาเต็มกำมือว่าเป็นพระเลี่ยมทอง ก็เลยมอบให้อาจารย์ อาจารย์ก็เลยนั่งนิมิตกรรมฐาน ก่อนที่ลูกศิษย์ลูกหาจะมาหาอาจารย์ ปรากฏว่าเลขที่ยังเหมือนเดิม ที่อาจารย์มั่นใจก็คือ 46 47 แล้วก็ข้างบนที่อาจารย์เห็นมันมีเลข0ก็คือ 405
อืม
ก็คือ 405 อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น อาจารย์ไม่สนับสนุนการพนันหวยใต้ดินให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น ถือว่าเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวทางจากอาจารย์ เพราะว่าเราก็ได้เข้ามา3งวดติด อันนี้เป็นงวดที่4ดูให้เป็นศิลปะ ดูให้เป็นไม่ต้องไปเครียด ดูบางคนดูแล้วไม่ต้องไปเครียดเนาะดูให้เป็นศิลปะ เพราะว่าเลขที่อาจารย์กรรมฐานนั้นเมื่อคืนมองเห็นเลขบนก็คือ 405 แล้วก็ 5005 สำหรับงวดนี้ใครที่ชอบเลข0มีใครชอบเลข0ไหมบน ถ้ามีใครชอบเลข0ก็ ก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย แล้วก็เลขของอาจารย์ไม่มีเปลี่ยนแปลง ก็คือ 46 กับ 47 แล้วก็มั่นใจว่าจะมาล่าง
อืม
แต่ก็ไม่รู้นะ ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง แต่ว่าเลขบนอาจารย์ก็ให้ 405 หรือว่าทุกอย่างไม่มีแน่นอน หรือถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนไว้ เราก็ซื้อกลับด้วย เพราะว่าเลขอาจารย์ก็ให้ไม่เยอะงวดนี้ให้แค่ 1 2 3 หาง
ครับ
นี่ หน้ามาดูหน่อย
<laughs> เออ เอออาจารย์ โอ้
นี่
ของแท้ตัวนี้
มี405แล้วก็
มี
46
05 แล้วก็ 46 แล้วก็ 47 ถือว่าหวยงวดนี้อาจารย์ก็ให้ไม่เยอะ
อืม
อาจารย์ก็ให้แค่ 05 แล้วก็ 46 แล้วก็ 47 ถือว่าเป็นนิมิตหมายของสวรรค์อันดีงาม
ครับ
ที่อาจารย์ได้มาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ส่วนแล้วว่าลูกศิษย์นั้นจะได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับลูกศิษย์บุญวาสนาแต่ละคน เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วมีเหตุปัจจัย เมื่อของของใครของของมัน
ครับ
เมื่อถึงเวลาอันสมควร เมื่อเราได้ทำไว้แล้วของทุกอย่างที่เราทำไว้อธิษฐานแล้วมันจะมาปรากฏแน่นอน แต่ถ้าใครนั้นไม่ได้ทำไว้ต่อให้อธิษฐานแทบตายมันก็จะไม่ได้
ครับ ครับ
บางคนได้หวย3ตัวไม่ซื้อก็มี
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นของของเราที่เราได้ทำมา
ครับ
บางคนได้เยอะแสดงว่าคนนั้นก็ทำของเขาได้ทำมา ของทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วได้ทำมาทั้งสิ้น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าคนเราไม่ได้ทำทานไว้ไม่ได้สร้างไว้ เมื่อเราอธิษฐานนั้นของสิ่งนั้นก็จะไม่มาแน่นอน ถ้าคนใดคนนั้นได้ทำไว้แล้ว เมื่อเราอธิษฐานไว้ของสิ่งนั้นก็จะมา อาจารย์ถึงบอกว่าแล้วแต่บุญใครบุญมัน เลขรัฐบาลไทยงวดนี้ 405 แล้วก็ 2 ตัวได้แก่ 4647 เม็ดเดียว 4647
อืม
นี่ดูชัดๆนะครับอาจารย์ป้อม
อืม ชัดเจน ชัดเจน
นี่นะครับ
อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลง ให้แค่นี้
หน้าจอนะครับเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมเนาะ
ให้แค่แนวทางโค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนแปลง ใครที่เห็นแล้วก็ไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดิน แล้วก็ให้ระวังเรื่องของเพจปลอม ที่ชักชวนเข้าไปเล่นการพนันในกลุ่มไลน์หากเจอที่ไหนให้ตักเตือนแล้วก็ให้บอกกันด้วยว่าเป็นเพจปลอม
ครับ
อาจารย์ไม่มีให้เข้ากลุ่มไลน์จะออกเฉพาะ YouTube อย่างเดียว ถ้าใครไปเจอใน Facebook หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ให้จำไว้เลยว่านั่นคือเพจปลอม ใครที่ติดลิงก์ว่าให้เข้ากลุ่มไลน์นั่นคือเพจปลอมให้เตือนลูกศิษย์ลูกหาให้ระมัดระวังไว้ด้วย อาจารย์จะบอกแค่ว่านี่คือรัฐบาลไทยที่อาจารย์มอบให้ในวันนี้ แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะไปซื้อเอาไปซื้อแล้วแต่บุญใครกรรมมัน ใครทำมาเยอะก็ได้เยอะใครทำมาน้อยก็ได้น้อย แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน อาจารย์ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ทุกคนซื้อได้ บางคนไม่ซื้อก็มี แล้วแต่เนาะบุญใครกรรมมันใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมอาจารย์ป้อม
ฮะ
ตัวไหนอาจารย์ป้อมชอบตัวนู้น
647
ชอบตัวนี้
ก็อยู่ในนี้หมดแล้วก็ให้เป็นอยู่ในนี้หมดแล้ว
647
ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปซื้อกันเลย ซื้อไปเพราะว่าแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
ไม่สนับสนุนหวยใต้ดินเพจปลอมให้ระวังเพราะตอนนี้กำลังระบาด
ครับ
ระบาดมากเพจปลอมแล้วก็กลุ่มปลอม Khon Surin TV ก็ส่งมาให้อาจารย์ดู
ครับ
ว่ามีกลุ่มที่ว่าเรียกเก็บเงินเพื่อเข้าไปเล่น หวยใต้ดิน
ครับ
ก็ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ เพราะว่าตอนนี้เกิดระบาดทั่วประเทศไทย
อืม
เนาะก็ให้ลูกศิษย์ระมัดระวังเนาะ
ครับ
แคปไว้แคปไว้หรือยัง
แคปเหรอครับ
แคปไว้นะ
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้แคปไว้เลย ขอให้มีลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่อับจน ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้ปลดหนี้สินใครมีหนี้สินก็ให้ปลดหนี้สินขอให้ร่ำรวยเงินทอง
สาธุพิมพ์สาธุกันนะครับพิมพ์สาธุกันเยอะๆเด้อพิมพ์สาธุเยอะๆนะครับผม
นับจากนี้ไปขอให้เจอสิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกๆคน
สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุทุกคนนะครับ
สาธุสาธุ
พิมพ์สาธุกันเข้ามานะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยสาธุสาธุ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ